เพาะได้แล้ว เพาะได้แล้ว
Yakyaika T-S เก้าสิบ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เช้านี้วันนี้นะค่ะบอกหยุดงานวันหนึ่ง พลิกคานนะคะ คานใบมีด คือมันมันเด้งเจองาน อ่า
นั่นนะ
แปลงที่ผ่านมางานหนัก ลากยางลอยมากอย่างที่บอกเลยว่าที่เราวางเรือสูงเพราะว่าลากยางมันลอย ก็เลยเนี่ยคานเด้งมากเมื่อคืน เห็นว่าเอา คานพลิกแล้วก็เจ้ายักษ์ใบมีดกดไว้ ตรงเปี้ยละนี่ก็ใส่ใส่คนเดียวนะคะ ทำคนเดียวใส่คนเดียวขับคนเดียวเลย ทุกอย่าง เดี๋ยวรอบหน้ายักษ์มีคิว ถ่ายน้ำมันเครื่องอีก นะบอกสิ้นเดือนละหยุดสักวันไม่เป็นไร เปลี่ยนคาน ดูแลเจ้ายักษ์วันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มงาน คานนี่หนักนะคะ แต่ไม่เหมือนคานอันก่อนนู้นอันก่อนนู้นอันนี้คานใหม่ซื้อมา อันก่อนนู้นคานที่ มีช่างช่างเสือทำให้ยังหนักคนเดียวใส่ไม่รอด เหมือนรูนี่ตันแข็งเหรอ เกี่ยวพังไหมนั่น เดี๋ยวใส่คานเสร็จใส่ใบมีดต่อเตรียมพร้อมพรุ่งนี้ตอนเช้าออกงานได้เลย คือเช็คทุกอย่างให้พร้อม แต่พูดก็พูดนะคะงานอย่างที่พี่ๆ คอมเมนต์มาบอกว่าน่าจะยากลากยางลอยแต่กองลิ้นพันละ อ่าเพราะว่าขุดหลุมตื้น น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะขนาดยางแก่ปลูกตั้งนาน ตีนควรเหมือนกัน ลากยางยังไม่ลอยเลยนะคะไม่ลอยลอยเหมือนกันแหละแต่ลอยไม่มากแต่อันนี้ลอยแบบโอ้โหลองขอชีวิต
ขอชีวิตเลย
<laughs> สงสารยักษ์เลยคานเด้งดึงดึงดึงขนาดว่าวางเรือสูงแล้วนะอ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนเรือด้วย เรือเรือข้างต้องเปลี่ยน สรุปวันนี้หลายเรื่องนะนะครับจอดรถ เปลี่ยนจะยักษ์ ไม่ใช่ว่าจอดพักเฉยๆนะทำงานค่ะทำงาน
จอดก็ไม่ได้พักหรอก
จอดก็ไม่พักนั่นครับบอก
จอดยิ่งหนัก
อ๋อแล้วที่ถามมาว่า
ถ้าไม่หนักไม่จอด
นะคนขับแก ไม่ต้องห่วงนะแกจอดแกก็มีเงินเดือนค่ะมีเงินเดือนชั่วโมงไม่ได้จริงแต่เงินเดือนเขายัง เดี๋ยวเรือต้องเปลี่ยนทั้งสองข้าง โอ้โหจะสิบโมงเลยนะ แดดอย่างดีนี่ อ่าเดี๋ยวแปลงที่เราบอกว่าจะไป งานงานคิวนะคะงานยังรอคิวอยู่มีอยู่สองเจ้า สิ้นเดือนนี้ค่ะไอ้ต้นเดือนนี้ค่ะเดี๋ยวจะไปตัดหญ้า แปลงหนึ่งแล้วก็ลุนถางด้วยแปลงนั้นคิว หลายวันแล้ว แต่ขอเลื่อนเป็น ต้นเดือนแล้วก็อีกแปลงหนึ่งแปลงยางนะคะ งานคิว เลื่อน คนขับบอกว่าขอเป็นเลื่อนเป็นต้นเดือนแทนเดือนใหม่เดือนใหม่ งานคิวเสร็จเราก็ไปงานประจำ รับเวรรับกรรมลากยางลอยต่อ นี่นะคะประมาณนี้เดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนคนขับเปลี่ยน ใส่ ไอ้นี่ เปลี่ยนคานใส่ใบมีดเสร็จก็จบแล้วเดี๋ยวเราพบกัน คลิปหน้านะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเลยจ้ะ ไม่มีแล้วค่ะวันนี้เช็ครถเปลี่ยนทุกอย่างพบคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีค่ะ